สวัสดีค่ะ เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel U B underscore K A T นี้นะคะ เย้ แบลครับ แบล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  เราจะทำคลิปอะไรไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ ก็จะมาแจ้งข่าวกันรอบที่สองนะคะ ก็คือว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะ เพราะว่า
เรามัวแต่เรียนพิเศษค่ะ
คือ ใช่มัวแต่เรียนพิเศษแล้วก็การบ้านเรียนพิเศษเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะว่าทุกวันก็ไปที่ทำงานแม่เนาะก็ไม่กล้าถ่ายเนาะก็แบบตามอัธยาศัยก็ไม่กล้าถ่ายนะ
โอ้
ก็กลับมาที่บ้านก็ช่วยป้าทำเค้กนะคะ ก็แบบ ไม่ไหวเลยนะคะ ก็ประทานโทษด้วยนะ สำหรับคนที่เข้ามาดูแต่ยังไม่กดตากดติดตามกดไลค์กดต้องกดแชร์ค่ะ แต่อย่ากด dislike นะคะ กดติดตามก็พอ อย่าเม้นคำด่ากันนะก็ เราเปลี่ยนชื่อ channel ใหม่แล้วนะ ชื่อว่า U B A T G
เอ ที จี เหรอ
แล้วก็เปลี่ยนรูป channel แล้วนะ เป็นรูป channel ที่เราแต่งเองด้วยแหละใช่ปะ
แล้วหนูก็มี channel ของตัวเองด้วย
ก็ ฝากไว้นะเราอาจจะเปลี่ยนรูป channel บ่อย แต่ว่าจะเป็นแอปเดียวกันที่แต่งนะจ๊ะ
แต่งนะจ๊ะ